In this night of starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt.
สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะครับ มาที่ พระมหาธาตุเจดีย์นะครับ ผมนายนพดลสังขพันธ์ครับ
ผมนายพงศ์ไท ทรัพย์กันตากุลครับ
ผมนาย PANNAPAT JANTHAKOOL ครับ
ผมนายภูธเรศ บุญช่วยครับ
วันนี้กลุ่มพวกผมนะครับก็จะพามาที่วัดสแตนเลสนะครับ หรือมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการนะครับ ว่าวัดพระมหาธาตุเจดีย์ไตรภพไตรมงคล โดยวัดแห่งนี้นะครับเป็นศูนย์รวมใจเพื่อสืบสานพระพุทธศาสนา วัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีไทย มีเรื่องราวการเผยแพร่พุทธประวัติ และพุทธจริยวัตรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระมหาธาตุเจดีย์องค์นี้ตั้งอยู่บนเขาคอหงส์ซึ่งสามารถมองเห็นวิวเมืองหาดใหญ่โดยรอบได้ บรรยากาศบริเวณวัดนะครับ มีความเงียบสงบร่มเย็นเป็นอย่างมาก สถานที่แห่งนี้จัดเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม อบรมธรรมะและสวดมนต์ด้วย วัดแห่งนี้นะครับ ยามเมื่อแสงพระอาทิตย์ส่ององค์เจดีย์มีความแวววาวสะท้อนแสงพระอาทิตย์งดงามมาก มองเห็นได้ในระยะไกล เป็นไฮไลท์ที่มองเห็นแล้วบอกได้เลยว่า พิกัดตรงนี้คือเจดีย์สแตนเลสที่อยู่บนเขาคอหงส์ครับ โดยงานสถาปัตยกรรมของเจดีย์ยังมีความพิเศษและเป็นสแตนเลสเส้นกลมที่ทางมูลนิธิจัดหามาโดยเฉพาะ โดยรอบภายนอกและภายในยังมีถ้วยชามเบญจรงค์ที่นำมาตกแต่ง เป็นงานสถาปัตยกรรมศิลปกรรมที่ประยุกต์ได้อย่างลงตัว โดยภายในเจดีย์นะครับ นักท่องเที่ยวสามารถเดินขึ้นไปชม บนชั้น2ได้ ฐานของพระมหาเจดีย์ก่อเป็นอิฐ ถือปูน ฉาบด้วยสีทองไม่มีบานประตู แต่เจาะเป็นช่องวงกลมทั้งหมด 14 ช่อง โดยผนังด้านนอกฝังเหรียญบาทไว้โดยรอบ เมื่อเดินเข้ามาภายในก็จะมองเห็นโครงสร้างเจดีย์ที่ทำจากสแตนเลสทั้งหมด เหมือนเวลาเราเห็นกลไกนาฬิกา นั่นคือความมหัศจรรย์ในผลงานของมนุษย์ที่รังสรรค์ขึ้นมานั่นเองนะครับ โดยวัดเจดีย์สแตนเลสนะครับ มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า วัดพระมหาเจดีย์ไตรภพไตรมงคล โดยความหมายของชื่อนั้น มีนัยสำคัญคือไตรภพหมายถึงพระอรหันต์ในบ้าน นั่นคือบิดามารดาและไตรมงคล หมายถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ พระมหาเจดีย์องค์นี้เป็นพระมหาเจดีย์ที่ทุกคนมากราบไหว้ แล้ว ย่อมรำลึกถึงคุณบิดามารดาพระอรหันต์ผู้ประเสริฐที่ให้กำเนิดเรามา ตอกย้ำเรื่องความกตัญญูกตเวทิตา ที่ทุกคนควรพึงมีในสามัญสำนึก และความระลึกถึงในคุณของประเทศชาติ ศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ดีและเป็นสุขเช่นทุกวันนี้ครับ โดยผู้ที่สนใจจะมาเจดีย์สแตนเลสนะครับ ก็ตั้งอยู่บนเขาคอหงส์ถนนปุณกัน ตำบลคอหงส์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา การเดินทางจะต้องขับรถขึ้นไปประมาณ 2-3 กิโลครับ บรรยากาศสองข้างทางรายล้อมไปด้วยธรรมชาติต้นไม้เขียวขจี เมื่อขับมาสักพักไม่ไกลมากนักก็จะพบกับเจดีย์สแตนเลส มีลานให้จอดรถห้องน้ำสะดวกสบายครับผม โดยเมื่อมาถึงนะครับ จะแนะนำให้ทุกคนมาไหว้ขอพรพระศรีศากยมุนี และเจ้าชายสิทธัตถะก่อนนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว โดยเมื่อเราไหว้พระขอพรเสร็จแล้ว บริเวณตรงทางเข้าจะมีกลองและฆ้องขนาดใหญ่ โดยเชื่อว่าถ้าเราตีกลองหรือใช้มือลูบฆ้องให้เกิดเสียงดัง จะทำให้เรามีชื่อเสียงโด่งดังขจรไปทั่วครับผม นอกจากนี้ยังมีระฆังขนาดเล็กแขวนเรียงรายตามวันเดือนปีเกิด ซึ่งใครเกิดวันไหนก็สามารถเลือกตีระฆังได้ตามวันเกิดของเราครับ โดยเมื่อเราเข้าไปภายในเจดีย์สแตนเลสจะมีรูปปั้นงู3ตัว โดยงูจะมีลำตัวยาวล้อมรอบองค์เจดีย์สแตนเลส เปรียบเสมือนกับการโอบอุ้มพระพุทธศาสนาเอาไว้ ซึ่งเป็นอีกจุดที่เราสามารถไหว้ขอพรได้ครับ โดยเหตุผลที่กลุ่มของผมได้นำเสนอโดยรูปแบบวิดีโอนะครับ เพราะว่าสามารถผสมผสานภาพเสียง เพลง คำบรรยาย และกราฟิก เพื่ออธิบายแนวคิดหรือข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผม